สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมทอผ้าไหมขนาดห้าสิบลบยาวร้อยสองเซนงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือฟืมทอผ้าสองตะกอห้าสิบลบยาวร้อยสองเซนเป็นฟืมทอผ้าถุงไหมค่ะ ขนาดนี้จะที่ที่สุดขันที่สุดในร้านเด้อค่ะ เนื้อผ้าแน่นหนาดีบ่ต้องห่วงค่ะ ขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการรับแบบครบชุดพร้อมใส่ก็ได้เด้อค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ยังบ่ทันได้ใส่ไม้รองเขาค่ะ ถ้ารับแบบครบชุดพร้อมใส่ให้ทั้งร้านใส่ให้พร้อมเรียบร้อยก็ได้เด้อจ้ะ มักแบบใดสั่งได้เลยค่ะ ห้าสิบลบยาวร้อยสองเซนเป็นฟืมทอผ้าไหมงามๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บุญหลายฟืมทองขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า